อ้าว ไปดู Motor Expo กันหรือยัง นะครับ ครึ่งทางแล้วนะครับ ก็มาสรุปยอดครึ่งทางกันนิดนึงนะครับ Motor Expo ปีนี้ถือว่ายอดโอเคเลยนะ 14,321 คันนะครับ อันนี้จากเว็บไซต์ นะครับ จากเว็บไซต์ของ Motor Expo เลยนะ อันนี้เป็น Toyota นะครับ ก็ Toyota มาอันดับหนึ่งครับ 2,344 คันนะครับ ดุเดือดมากนะครับ Toyota บูธสวย รถเยอะนะครับ รถครบทุกรุ่นเลยนะ รถบูธสวยมากนะครับ เซลล์ก็เยอะนะครับ เป็นเจ้าตลาดอยู่แล้วนะ ก็คง มาเนี่ย 2,000 กว่าคันอยู่แล้วนะครับ Honda ออก HRV ตัวใหม่มานะครับ ก็ยอดโอเค 1,959 คันนะครับ ครึ่งทางนะ นี่ครึ่งทางนะ ครึ่งทางแล้วนะครับ อันดับ 3 Isuzu นะครับ Isuzu ก็ยังเหนียวแน่นอยู่นะ 1,549 คันนะครับ Isuzu ก็ยังเหนียวแน่นอยู่นะครับ เพราะว่ารถเพิ่ง เปลี่ยน Minor Change หน้าไปอีกรอบนึงนะ ลูกค้าก็ชอบกัน นะครับอันดับ 4 ครับ Mazda 1,330 คันนะครับ ก็ CX-3 รถปรับราคาลงมานะ CX-3 ปรับราคาลงมาแล้วก็ ตัวอื่นเขาก็สวยนะ แล้วก็ราคาเขาก็ไม่ถูกไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ไม่ถูกไม่แพงมาก แล้วก็มีรถ Mazda 2 ขนาดเล็ก Mazda 3 คือค่อนข้างครบทุก section เลยอะนะครับ Mazda 2 Mazda 3 นะครับ CX-5 CX-3 CX-5 CX-30 เนี่ยเห็นไหม มันแบบไล่ราคากันไปเลยอะนะครับ แล้วหน้าตาออกแบบสวยอยู่นะ ก็ลูกค้าก็ค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับ อันดับ 5 นะครับ งงเลย MG มาแล้ว 695 คันนะครับ MG ก็รถไม่แพงนะ มีอะไรออกใหม่อะ MG HS ใช่ไหม นะครับ ก็ออกมาประมาณเท่าไหร่ปีนึงแล้วมั้งนะครับ ยอดโอเคอยู่นะครับ รถเล็กเขาก็ขายโอเคอยู่นะ อ๋อ นี่ไง MG5 MG5 ออกตัวล่าสุดนะครับ ก็ คนชอบกัน สวยสวยอยู่สวยอยู่ นะครับ สวยอยู่ ผมก็ชอบนะ แต่ผมกำลังจะได้ CX-3 มาแล้ว เดี๋ยวมารีวิวให้ดูกันนะครับอันดับ6 Suzuki นะครับ รถถูกรถถูกนะครับ Celerio นะ ปรับราคาเปิดถูกมากเท่าไหร่3-4 แสนไม่แพงนะครับ Celerio นะครับ อันดับ 7 มิตซูนะครับ638 คันมิตซูก็มีอะไรออกใหม่ปะ ไม่มีนะแต่ว่าเขามาธีมชุด แต่ง Ralliart นะก็สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่นะครับ อันดับ 8 เบนซ์555 คันนะครับโอ้โหเบนซ์นี่ก็ นะครับรถ2ล้านกว่า 3-4 ล้านขาย500กว่าคันบ้าไปแล้ว <laughs> นะครับ นะครับ นั่นแหละก็รุ่นใหม่ก็ ออกรุ่นใหม่เยอะเหมือนกัน นะครับ อันดับ 9 Ford 471 คันนะครับ Ford เนี่ยน่าจะโปรดีอยู่นะคนออกเยอะแต่หน้าใหม่กำลังจะมาแล้วนะ เนอะนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะรถ หน้าเก่าก็สวยอยู่ได้อยู่อันดับ 10 เป็นนิสสันนะครับนิสสัน450 คันนะครับ นิสสันก็ มีบูธเขาก็มีครบเกือบทุกรุ่นเลยนะนาวาร่า นาวาเลอร์อยู่มีอยู่นะ รถเก๋งก็น่าจะโปรดีอยู่อ่ะรถนิสสันน่าจะรถเยอะอยู่โปรดีน่าจะขายดีอยู่นะมอไซค์เนี่ยก็ มียามาฮ่าอันดับ 1 นะ655 คันอันดับ 2 Royal Enfield 191 คันนะครับอันดับ 3 Harley Davidson นะครับ135 คันอันดับ 4 Kawasaki 131 คันอันดับ 5 KTM 106 คันนะครับ แล้วก็อันดับ 6 Triumph 87 คันนะครับอ่ะเดี๋ยว Motor Expo จบมาอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ ไปละ